อยู่ไหน ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเต้นะครับผม วันนี้อยู่ท่านผู้ชมอยู่กับ เกมที่เอารถชนกันนะครับท่านผู้ชม ขออภัยกับเสียงรถข้างล่างด้วยนะ โอเค <laughs> ผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมไปเหยียบรถคนอื่นอย่างเมามันนะครับท่านผู้ชม ผู้ชมเห็นรถเห็นโชว์ใหม่รถคันนี้ผมไหมครับท่านผู้ชม เท่ไหมครับผมแต่งเยอะนะครับเนี่ยผมแต่งทั้งสีทั้งลายทั้ง เครื่องยนต์ที่ผมก็อัดตอนแต่งอยู่นะอัดตอนอัดพร้อมๆกับไอเกมซอมบี้อะท่านผู้ชมแต่ว่าอยากรู้ครับทำไมมันมีปัญหาท่านผู้ชมไอซอมบี้ก็พอจะไหวอยู่นะแต่ไอเกมนี้ไม่ไหวจริงท่านผู้ชมผมเลยลบทิ้งอัดใหม่แม่งเลยแล้วกันเนาะ ดูเรามีอะไรแต่งได้อีกบ้างครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีแล้วเนอะเราประมาณแค่นี้พอแล้วเนาะ ต่อไป เข้าเกมดีกว่าจบเราไม่พูดมากครับผู้ชมไป เดี๋ยวคลิปนึงผมจะไม่ดีสุดนะครับท่านผู้ชมอย่างนั้นก็ขอที่สองที่สามเถอะ <laughs> เยอะมากเยอะเกินใน คลิปชมไป เราเลยครั้งนี้เราต้อง มีมีสเต็ปชั้นเชิงนิดนึงครับผู้ชมมามา ปึ๊บโอเคเขียวคันนึงเขียวคันนึงนะไอเงินไอเงินไอเงิน ผมขอเรียกชื่อรถแทนสีด้วยกันนะผู้ชมเรียกรถแทนเรียกชื่อเอออ๋อ กูต้อง เรียกเรียกชื่อรถแทนสีเรียกเรียกชื่อรถตามสีเออ <laughs> งงเลยวะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดี๋ยวกี้ชนไปกี่เราชนอะไรสีเงินเลยใช่ไหมเดี๋ยวนั้นเราอมเขามาเฮ้ยสีชมพูเออสีชมพูได้สีส้มก็ได้เว้ยสัตว์ ล้อล้อหน้าเลยนะอย่าไปท่านผู้ชมสีแดง ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครระเบิดใช่ไหม เอิ้งเขียวกับสีเอขาววนกันมาวนมา เอิ้งโอ้โห โอ้ยแม่งไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เออเอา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 เออเอาเอาเอา เอ้ยไม่ล้มง่ายเว้ยชาร์จแม่งไปแล้วกันต้องโดนสักคันหรอวะ อือเอาเวียนเลย เออมามาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บเราเบรกเบรกเบรกเออ เอาเดี๋ยว ไอ้ของคุณเนี่ยมาชาร์จแม่งไปเลย มาเพื่อนมาเพื่อนมาเฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ชมพูจะตายแล้วบ้งโอ้โหเฉียวบ้าเอ้ย เดี๋ยวสุดกำลัง ไม่ คือชาร์จคือชาร์จมันเอ้ยไม่ได้ผู้ชม ไปไม่ได้วะ ไม่ชนยากมากนะเกมเนี้ยไม่ใช่ชนง่ายนะเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นการก็อีกเรื่องนึงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็ไปมาเดี๋ยววะเอ้ยตอนเบิร์ดแล้ววะเฮ้ยบ่าเอ้ย เออเออเออมาเดี๋ยววะเฮ้ยไอ้สัส เออเราชนไปดิวะแบบวันนี้ชนคนโดนคนบ่อยธรรมดาไม่ได้ไม่จะโดนบ่อยเลยเนี่ย มาเร็วมาเร็วมา โอเคระเบิดไหมระเบิดไหมน่ะระเบิดแล้วโอ้เชี่ยระเบิดผู้ชมเย่ถึง <laughs> ไม่ไม่ใช่เราชนระเบิดนะมันมันมาชนเราระเบิดนะครับผู้ชมโอ้ย ตอนนี้เหลืออีกสี่คันครับแต่รถเรากำลังจะรอดแล้วสภาพ <laughs> ด้วยสภาพ เหมือนผ่านศึกสงครามมาแล้วสาม สงครามโลกเดี๋ยวเราเฮ้ยมาชนไหมหนูชนไหมบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะเฮ้ยไม่กลัวนะเว้ย ไม่กลัวนะเฟ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะโอ้ยโอเคระเบิดไปแล้ว เออเออคิวอีกหนึ่งตัวท่านผู้ชมมาศึกตัดสินนะครับท่านผู้ชมดูดิดูดิอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นชาร์จไปไกลเลยเอ้ยชมมันมันมันตามตามหลังเรามา อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ย เฮียบ้าเอ้ย รถเขาสภาพดีกว่าท่านผู้ชม มันบวกกันอะเมื่อกี้ แต่เราแพ้ อะไรวะ What มาท่านผู้ชม อีกสักเกมนะครับ ตอนนี้เราเดี๋ยวต้องระมัดระวังกว่าเดิมนะครับ อืมเดี๋ยวเฉียวไปไม่เป็นไร ปึ๊บปึ้งเออ มามาโอ้โหเฉียว เออเออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาอีระเบิดละ เออเออมาดิวะเฮ้ย จากเป้า เต้กระทิงดูเฮ้ย เต้กระทิงดูเฮ้ย เกลียดชื่อชิบหายเพราะว่าเราเพราะว่าเราน่าจะเป็นรายต่อไปนะครับชมด้วยสภาพรถเราเนี่ยโอ้จะรอดเกินนาทีไหมเนี่ย มามาเออเออเออเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เลี้ยวทันชมแม่งเอ้ยเสียดาย เลี้ยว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 สุดกำลังเลี้ยวสุดกำลัง ไปเบิ้ลเครื่องไป งั้นงั้นงั้นเออเออเออมาดิวะมาดิวะครับมาดิวะครับผม มามามาชนแม่งเลยโอ้โหบ้าเอ้ย ไม่เฉียวนิดเดียว มามา เออเออก็จะไม่ใช่วันนี้มันโดนบ่อยอย่างว่าโอ้ยจะชมเราจะระเบิดหลายครั้งนะผู้ชม เดี๋ยวเราขอขอขึ้นชาร์จสักคันหนึ่งครับแล้วครับไอ้สองคันผู้ชมไอ้สามรถเราเราก็เป็นสามนะครับ โอ้ยแม่งเอ้ยเฉียวนิดเดียวเองเราเกือบจะได้คิวละ เออเรียบร้อยผู้ชมมา เรามาเราเราได้มาชิงเออเรียกอะไรวะเล่นหนึ่งหนึ่งนะครับผู้ชมชิงที่หนึ่งกันนะครับ ปึ๊บโอเค เราไม่รีบนะครับผู้ชม แต่เราก็ อย่าชิวเกินไปนะครับผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสอยตูดเรา อืม <laughs> มึงขี่พ้นกัน กันประกันมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยโอ้โหเกือบเกือบผู้ชม เดี๋ยวขอขอจังหวะดีชนแม่งเลยกันเราเราต้องเราต้องชนก่อนนะผู้ชมครับถ้าบวกกันว่าว่าเราเราจะตายเหมือนกันครั้งก่อนครับเฮ้ย โอ้โหอะไรวะมันมันขี่ตามตัวเดียวนะผู้ชม เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ไหนผู้ชมอยู่มันอยู่มันอยู่ตัวเราเหรอ เออมันจะสอยเราแล้วแม่งเอ้ย มามาเจอเจอเจอตัวเราเว้ย ขี่เผื่อขี่เผื่อ เอา บางครั้งนะถ้าถ้ามึงขี่ไปแล้วชนเออรถเขาระเบิดเอออะไรมันก็รู้รู้สึกน่าภูมิใจกว่านะ มันรู้สึกภูมิใจกว่าที่มึงมาขี่รถชนซากรถแล้วมึงระเบิดเลยโอ้ จมในที่นี้ก็ฝากไปที่ท่านผู้ชม ว่าจะมาเอาที่หนึ่งแบบหล่อๆแล้วผู้ชมอุ้ยอะไรวันนี้ก็เลยได้แค่ที่สองครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมงั้นก็คลิปนี้ได้ชอบก็ลืมกดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะอัดอะไรก็รอชมได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างผมตัดแน่นอนท่านผู้ชมช่วงนี้คือเปิดเทอมมันก็จะวุ่นวายครับมีงานอะไรประมาณนี้งานครับท่านผู้ชม แต่เออแต่ถ้าว่างก็อัดลงอัดตัดลงให้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเออถ้าถ้าว่างนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าแต่ถ้าวันไหนไม่ว่างหรือไม่ลงก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับงั้นก็เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายเจอกันครับ